มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนึ่งใน 3 สาวเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ชี้แจง อยากให้ใจเย็น อ่านแล้วจะรู้อีกมุมของคลิปค่ะ สืบเนื่องจากกรณีที่คลิปวิดีโอในหัวข้อเรื่องความสวยที่อยากจะถามคนสวย เพิ่งเผยแพร่ไปเมื่อวันที่ 17 เมษายน 64 ที่กำลังเป็นดราม่าร้อนแรงในขณะนี้นะคะ โดยเป็นการให้คำปรึกษากับผู้คนในโลกออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม ทำอย่างไรให้แต่งตัวแต่งหน้าให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของแต่ละบุคคล โดยจะเป็นการตั้ง Q&A นะคะ เพื่อให้คนได้เข้ามาถามคำถามแล้วก็ตอบผ่านรายการดังกล่าวค่ะ จุดเริ่มต้นดราม่านะคะ มีคนถามเข้ามาว่าอยากสวยเหมือนผู้หญิง แต่ว่าดันซวยเพราะว่าร่างใหญ่ อยากปรึกษาการแต่งหญิงจากพี่ๆ สามสาวให้คำแนะนำว่า สายที่โทรเข้ามาออกแนวผู้ชายมาก ไม่น่าจะแต่งหญิงได้หรือเปล่า และสมัยนี้เพศทางเลือกอาจจะดูรับได้ แต่ว่าจริงๆแล้วการที่ผู้ชายมาแต่งหญิงก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะถ้าไม่เชื่อก็ไปใส่เดรสสีชมพู ติดกิ๊บเดินห้าง ถ้าไม่มีใครมองให้กลับมาตบหน้าได้เลยค่ะ สายที่โทรเข้ามาปรึกษาตัวใหญ่ไม่ควรจะใส่เสื้อเปิดไหล่ พร้อมทั้งยังแนะนำด้วยว่าให้ไปหาซื้อเสื้อผ้าที่กรุงทองพลาซ่า ซึ่งเป็นสถานที่ขายเสื้อผ้าคนอ้วน และยังกล่าวด้วยว่าสุดท้ายแล้วการแต่งหญิงอยู่ที่การประเมินของตัวเอง ไม่ใช่ใครจะแต่งหญิงก็ได้ค่ะ ล่าสุดนะคะหนึ่งใน 3 สาวได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมชี้แจงนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงการแสดงบททั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเท่านั้น มีตัวละครรายการนี้เป็นตัวอย่างปัญหาของสังคมในปัจจุบัน นำเสนอการกระทำที่ตัวละครทำผิดลงไป ก็จะได้รับบทลงโทษจากสังคม แบบที่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้น หนึ่งใน 3 สาวออกมาแจ้งผ่านอินสตาแกรมนะคะ บอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ